อุ๊ยตาแดง
อ้าว ขึ้นเตียงแล้ว
ตอนนี้ตัวอะไรตาแดงวะ
เอาถีบทำไมอ่ะ ดูดิ ว้าย วิ่งใหญ่เลยเขาวิ่งใหญ่
มีสองตัว อ้าวเหมือนปีศาจเลย นี่มีอีกตัวหนึ่ง
ว้าย
นู่นวิ่งจูดไปโน่น เอาไปเล่นกับไข่ย้อย ดูอีกตัวหนึ่งดูอีกตัวนึง
ไปไหนเรามองอะไรเนี่ย
น้อง มันโฟกัสปะ
โอ้อยู่
ถ่ายภาพนิ่ง
ไม่มองเลย
น้องฉีบอะ ในขณะที่เราพยายามปั้มกับแมวสองตัวให้อยู่ด้วยกันครับ โอ้โห ไม่ยอมดิ้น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 
ว้าย
ปล่อย
ไปแล้วนะ คนละทางเลย
เออ
มานี่เราลูกมา